สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับ ตามที่ผมเคยโพสต์ในชุมชนไว้เนาะมี เพื่อนๆนะครับคอมเมนต์เยอะมากนะครับเกี่ยวกับการ จูนกล่องเดิมนะครับรถรถ Honda นะครับ ในโปรแกรม Tuner Pro นะครับสำหรับจูนหอบนะครับทำกันยังไงนะครับก็อาจจะมีหลายๆท่านนะครับเคย หลายๆช่องเนาะเคยหลับลงไปแล้วนะครับบางครั้งอะ วิธีการจูนมันอาจจะคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับลองปรับใช้ดูได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับตัวโปรแกรม Tuner Pro อาร์ ที นะครับ มันจะมีโปรแกรมแท้แล้วก็โปรแกรมแบบเขาเรียกอะไรทดลองใช้เนาะ มันก็สามารถจูนได้เหมือนกันนะครับ เทคนิคเหมือนกันเลยวิธีการปรับจูนนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะลองใช้เป็นตัว ภาษาอังกฤษนะครับ มันก็มีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะครับถ้าภาษาไทยก็จะมี ต่อจากภาษาอังกฤษนะครับนี่นะเห็นไหม นะครับมีน้ำมันนะครับสองหน้ามีไฟสองหน้านะครับ มี fuel limit นะครับน้ำมันรอบตัดนะครับ นี่มันจะมีบอกนี้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะมีเขียนว่าน้ำมันรอบตัดน้ำมันนะครับรอบตัดไฟอะไรประมาณนี้นะครับ วิธีการจูนหอบนะครับ ให้เราเข้าไปที่ตัวนี้เลย เข้าไปที่หน้าน้ำมันหน้าแรกก่อนนะครับ ให้เราปรับถ้าเราอยากหอบเร็วๆนะครับหรือว่าเราหอบช้าเราก็สามารถปรับ ถ้าหอบเร็วเราก็ปรับขึ้นนะครับ จากพันแปดนะครับก็ได้นะครับแบบนี้ อย่างสมมุติหน้ามาแบบนี้นะตัวเลขมาแบบนี้นะครับเราก็ใส่เป็นเลขศูนย์นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ไปที่ แบบนี้นะครับให้จะเป็นตัวเลขไปนะครับถึงจะใช้ได้นะครับ วิธีปรับเดินหอบนะครับแล้วหลังจากเนี้ยหลังจากตัวเนี้ยเหลือไว้ทำไมนะครับ ส่วนมากจะเหลือไว้ท่อยิงนะครับ ผม ถามว่าปรับเลขศูนย์มาถึงนี้เลยได้ไหมได้นะครับ สามารถปรับได้แต่ว่าเรา เวลาเราปรับท่อยิงครับมันจะ มันจะไม่ได้ครับ ก็เลยต้องเหลือไว้เพื่อให้ปรับท่อยิงด้วยนะครับ แล้วเวลาเราปรับเสร็จปุ๊บ เนี่ยถามว่าทำไว้สักสามสี่ช่องก็ได้นะครับตรงนี้นะ ทำช่องเดียวแบบนี้ก็ได้นะครับแบบนี้แค่นี้ก็ได้นะครับแต่ว่าบางครั้งนะครับเรือเร่งเรานะครับ มันอาจจะมีการปรับตั้ง อ่า ปรับตั้ง ใบให้มันลอยนิดนึงนะครับ บางครั้งนะครับ ถ้ามันลอยมาถึงเปอร์เซ็นต์ ตัว อ่า ที พี มันลอยมาถึงเนี้ยมันจะไม่หอบไหม ผมก็เลยอยากให้เผื่อไปสักสามช่องนะครับ แบบนี้นะครับ ให้เผื่อไว้เลยนะครับ ให้มันอยู่สักสามช่องนะครับ บางครั้งเรามีอ่าอย่างสมมุติเขาไปทำที่อื่นมาอย่างเงี้ยเขาปรับไปแล้วอะไรเงี้ยครับ บางทีมันไม่โดนนะครับ ช่องแรกอ่ะมันอาจจะลอยมาอยู่ช่องที่สองเนี่ยมันไม่หอบนะครับ วิธีการปรับนะครับปรับไว้สักสามช่องก็ดีนะครับ ไม่มีปัญหาหรอกนะครับ แล้วพอเราปรับเสร็จปุ๊บเราก็ save นะครับ ต้อง save ทุกครั้งนะครับเพื่อนๆ เวลาปรับจูนทุกครั้งต้อง save ทุกครั้งนะครับ อ่ะแล้วก็มาปรับอีกหน้าหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เราปรับรอบหน้าแรกนะครับ หน้านี้นะ นะมันจะเป็นศูนย์อยู่นะครับ ถ้าเราไม่ save มันจะขึ้นตัวเลขเก่านะครับ เรามาปรับหน้าที่สองน้ำมันมีสองหน้านะครับ เหมือนกันครับ ปรับเหมือนกันเลย แบบนี้นะครับสามสี่ช่องนะครับ เมื่อกี้ผมปรับไปสี่ช่องเนาะ แบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกปั๊บแบบนี้ให้มันขึ้นเลขศูนย์ตรงนี้นะครับ แค่นี้ก็หอบแล้วครับ แต่ว่า ถ้าใครอยากหอบแรงๆนะครับ ก็ปรับไปเป็นพันแปดก็ได้นะครับ ตรงเนี้ย ตรงรอบพันหกเราไม่ต้องปรับนะครับ เราขึ้นมาเป็นพันแปดอย่างนี้ แล้วเราก็ไปเร่ง อ่าน็อตสกรูสีดำนะครับเพื่อนๆน็อตสกรู ปรับรอบครับ เร่งขึ้นนิดนึงนะครับ ให้รอบมันมันเพิ่มขึ้นนะครับ มันจะได้หอบเร็วขึ้นนะครับ ลองดูนะครับ วิธีปรับจูนหอบก็คล้ายๆกันหมดแหละนะครับ แต่ว่ามันอาจจะมีเทคนิคนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ลอง ปรับดูครับ มีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามถ่าย ให้ดูเรื่อยๆแล้วกันเนาะสำหรับ การ remap เพราะว่าหลายๆช่องตอนนี้เริ่ม ทำกันเยอะมากแล้วครับ ผม ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับสำหรับการจูนกล่องเดิมนะครับส่วนมากผมจะถ่ายแต่ เอ พี ไอ ไง แต่ตอนนี้ก็เห็นหลายๆช่องทำแล้วผมว่าน่าจะเริ่มทำได้ละนะครับ แล้วก็มี เพื่อนๆนะคอมเมนต์หรือว่าเพื่อนๆ ทักมาถามเยอะมากนะครับ ผมก็เลยต้องทำแล้วครับ ตอนนี้นะครับ โอเคนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ หรือว่ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ขอบคุณครับผม